เดี๋ยวเรามาดูปัญหาน้ำขังกันครับ ว่า น้ำขังแล้วพวกมดพวกอะไร ดินไม่ร่วนซุยน้ำไม่ผ่านเนาะ ไอ้ปัญหาของ ป้าก็คือรูระบายน้ำเนาะ แกไม่เจาะรูระบายน้ำนะ เดี๋ยวลุงต่อจะทำการเจาะรูระบายน้ำให้แกก่อน นี่เราย้ายแคล แคลม่วงลงกล่องโฟมแล้วนะ แคลม่วงที่เราย้ายลงกล่องโฟม ปกติจะย้ายตอนเย็น มีเวลาประมาณนี้ลุงต่อก็ ซัดเลย แคลม่วงแกเหลืองหมดแล้วน้ำขัง ดินไม่ร่วนซุย นี่คืออีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ แคลม่วงเหลือง จะมีพวก แมลงมดปลวกตัวขาวๆนี่ฮะ นี่จะเป็นปลวกนะตัวขาวๆนี่ นะกระดึกกระดึก ในกล่องโฟมที่ลุงต่อเอา เปลี่ยนดินถ่ายดินให้ใหม่แก้ปัญหา ดินนี่ จะ เหนียว เกษตรกร มือมือใหม่ยังไม่เข้าใจระบบ รากระบบดิน ที่มาใช้ปลูกผักเนาะ นี่เราก็ค่อยๆแก้ค่อยๆปรับเปลี่ยนให้แก้ไป นี่ครับตัวนี้จะเป็นปลวกมดแมลงจะเข้ามาอาศัย อันนี้ก็คือ ย้ายจาก เบบีมาลงกระถางแล้ว ปรุงดินให้ใหม่ ปรุงดินให้คุณป้าใหม่ ใช้แกบ กับขี้วัวหมักไว้ ต้องทิ้งไว้ด้วยนะครับหมักแล้วอย่าเอามาใช้เลย เดี๋ยวระบบรากต้นไม้จะพัง นี้ เบบีนะครับเตรียมตัวลงกระถาง ใหญ่ คลิปนี้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวลุงต่อเจาะรูก่อน รอบๆก้น ขอบคุณ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ สวัสดีครับ